เป็นหนังที่รู้สึกว่าใช้พลังงานมากๆในการดูค่ะ เรียกได้ว่าพอหนังจบนะคะ ถึงกับหมดแรงเลยจริงๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องย้ำอีกครั้งค่ะว่าหนังเนี่ย สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวแบบบ้านๆเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า HUESERA The Bone Woman สิงร่างหักกระดูก
Semanas. Ahora sí es oficial.
Que la Virgencita les iba a hacer el milagro, ¿no?
Una mujer, una cosa estaba ahí. Tú sí me crees, ¿verdad?
Se convierte en mamá, siente que se está partiendo en dos.
Esa ya no hay vuelta para atrás, ¿eh?
ก็เป็นหนังดราม่าสยองขวัญของเม็กซิโกค่ะ ที่หาดูยากที่สุดในเวลานี้ เพราะมีเข้าฉายเพียงไม่กี่โรงเท่านั้นนะคะ แถมรอบฉายก็ค่อนข้างที่จะน้อยซะด้วย หนังเรื่องนี้ค่ะ เปิดตัวอย่างมาได้น่าสนใจมากๆกับเรื่องราวความสยองสุดสะพรึงของสาวที่กำลังตั้งท้องค่ะ กำกับโดยมิเชล กาซา เซเบราค่ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะก็เป็นการกำกับเต็มตัวครั้งแรกของเธอค่ะตัวหนังค่ะก็มีความยาว หนึ่งชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ สิงร่างหักกระดูกค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของวาเลเรียค่ะ หญิงสาวที่ต้องการตั้งท้องเพื่อความสมบูรณ์แบบเหมือนครอบครัวทั่วไป เธอกับสามีค่ะ ตั้งใจที่จะมีลูกด้วยกัน ตัวเธอค่ะจึงไปวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพยายามที่จะทำทุกอย่างทำทุกทางเพื่อให้ตั้งท้องจนในที่สุดค่ะ วาเลเรียเนี่ยก็ทำสำเร็จในขณะที่วาเลเรียตั้งท้องค่ะ เธอก็พบกับเหตุการณ์แปลกประหลาดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะนอนหรือว่าตื่น ราวกับเธอนะคะกำลังถูกสิ่งชั่วร้ายบางอย่างติดตามมาหลอกหลอนค่ะ เพื่อที่จะกลืนกินเธอ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ต้องไปดูกันเองในโรงภาพยนตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบค่ะ เป็นหนังที่รู้สึกว่าใช้พลังงานมากๆในการดูค่ะเรียกได้ว่าพอหนังจบนะคะ ถึงกับหมดแรงเลยจริงๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องย้ำอีกครั้งค่ะว่าหนังเนี่ยแม่งโคตรน่ากลัวค่ะ ด้วยการบิวทั้งภาพและเสียงมุมกล้องการแสดงค่ะ ทุกอย่างเนี่ยมันถ่ายทอดออกมาได้ยอดเยี่ยม รวมไปถึงลีลาการกำกับค่ะ และการวางโครงเรื่องที่ดูง่าย ไม่ซับซ้อน แถมแอบแฝงไปด้วยประเด็นที่คนส่วนใหญ่จับต้องได้แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายค่ะ อย่างบทบาทของความเป็นแม่ซึ่งตัวหนังนะคะ ถ่ายทอดออกมาได้โคตรเรียวตามยุคตามสมัยได้ดีค่ะ เนื้อหาที่จะพูดต่อไปนี้นะคะ จะมีการสปอยเรื่องราวนะคะ ใครที่ยังไม่ดูพอสไว้ก่อนนะคะ ดูหนังจบแล้วค่อยกลับมาดูคลิปค่ะ สิงร่างหักกระดูกนะคะ เป็นหนังที่เล่าถึงบริบทของผู้หญิงค่ะ ที่ต้องแต่งงานและสุดท้ายก็ต้องมีลูกค่ะ ตามสเต็ปชีวิตของผู้หญิงทั่วไปที่ควรจะต้องเป็นแบบนี้ เพื่อทำให้คำว่าครอบครัวนะคะ สมบูรณ์แบบค่ะ ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ ซึ่งตัวหนังนะคะ มันน่าสนใจตรงที่มันเอาเรื่องราวตรงนี้อะค่ะ มาสื่อสารผ่านฉากสยองขวัญ มาทำให้เราอ่ะเกาะไปกับตัวหนังค่ะ ในตลอดการดำเนินเรื่องจนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะละสายตาไปไหนเลย จุดแรกนะคะที่โดนหนังเรื่องนี้ตกไปแบบเต็มๆค่ะ คือการดีไซน์ฉากผีโผล่ค่ะ หรือว่าจังหวะหลอกแบบสยองขวัญที่สั่นประสาทเราจนตัวเราเนี่ยชาไปหมดเลยนะคะ บวกกับบรรยากาศค่ะ ที่ชวนให้เราเนี่ยรู้สึกไม่น่าไว้วางใจสักวินาที ว่าซีนต่อไปนะคะ เราจะเจอแบบไหนอีก ซึ่งส่วนตัวนะคะ รู้สึกตกใจกับซีนแรกมากๆเลยค่ะ กับผีกระโดดตึกค่ะ ทั้งภาพเสียงนะคะ มันประสานทำงานกันได้ดีมากๆ จนเราเนี่ยรู้สึกหลอนตามเลยค่ะ โดยเฉพาะจังหวะที่ผีนะคะกำลังคลานมาพร้อมๆกับเสียงกระดูกดังกรอบแกรบนะคะ หรือว่าเสียงการเคลื่อนที่จังหวะสปีดนะคะ คลานแบบเร็วๆผ่านกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกหนึ่งซีนนะคะที่รู้สึกชอบมากๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันเจ๋งนะคะ ก็คือซีนที่นางเอกอยู่กับลูกเพียงสองคนค่ะ ด้วยการสื่อถึงภาวะ เบบี้บลู ค่ะ หรือว่าแปลง่ายๆก็คือภาวะซึมเศร้าหลังคลอดค่ะ ซึ่งฉากนี้นะคะ เราจะได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ไปพร้อมๆกับจังหวะที่ไอ้ตัวแม่นะคะกำลังบิดร่างกายอยู่บนเตียงค่ะ เพราะว่ารำคาญเสียงลูกร้อง โอ้โห ซีนนี้มันแบบกดดันสุดๆเลยค่ะ ไหนจะหลอนเสียงไหนจะลุ้นว่าไอ้แม่เด็กเนี่ยจะทำอะไรกับตัวเด็กนะคะ ทุกอย่างอ่ะบิ้วจัดค่ะ จนเราเนี่ยอินตัวบิดตามเลยค่ะ แถมไคลแม็กซ์ในช่วงท้ายนะคะ ก็เด็ดใช่ย่อยค่ะ กับพิธีกรรมบางอย่างของสามป้าค่ะ ที่ทำให้กับตัวนางเอก อยากจะบอกเลยนะคะว่ามันหลอนตั้งแต่บทสวดค่ะ แล้วก็ท่าร่ายบทสวดนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกขนลุกตามตลอดเวลาค่ะที่สำคัญนะคะ ไอ้ฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่นางเอกเนี่ยจะต้องโดนหักกระดูกจนเละอะค่ะ ถือว่าฉากนี้ไปสุดจริงสำหรับคำว่าสยองขวัญค่ะ นักแสดงนะคะก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกอินตามไปกับเรื่องราวค่ะ ก็ต้องยกให้กับนาตาเลียโซเลนค่ะ รับบทเป็นวาเลเรียค่ะ ขอปรบมือให้กับการแสดงเลยนะคะ ทั้งสีหน้าค่ะ จังหวะบิดกระดูก เรียกได้ว่าเป็นคนที่บังคับร่างกายได้ดีมากๆนะคะ และอีกอย่างที่ชอบค่ะก็คือแววตาค่ะ มันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยในการที่จะแสดงหนังสยองขวัญนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็สื่อสารออกมาได้ยอดเยี่ยมค่ะ รวมๆแล้วนะคะ สิงร่างหักกระดูกค่ะ เป็นหนังผีที่ควรค่าแก่การหาเวลาไปดูค่ะ แม้รอบฉายจะน้อยก็ตามค่ะ และคาดว่าตัวหนังนะคะ น่าจะอยู่ในโรงภาพยนตร์ไม่นานค่ะ ส่วนตัวนะคะ มองว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยควรจะดูในโรงค่ะ ถึงจะได้อรรถรสแบบเต็มที่ เเพราะว่าตัวหนังเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะเล่นกับเสียงเป็นหลักค่ะ ด้วยการใช้ความเงียบทั้งเสียงกระดูก การตึงตังของเสียงวัตถุนะคะ หรือว่าการค้างภาพไว้ค่ะ เพื่อรอจังหวะที่ผีเนี่ยจะโผล่ออกมาค่ะ หรือการใส่สถานการณ์ที่ดูผิดปกติ ชวนให้เรานะคะรู้สึกไม่ไว้วางใจตลอดทั้งเรื่องค่ะ มันทั้งกดดัน ตึงเครียดจนรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องค่ะ สำหรับ HUESERA The Bone Woman นะคะก็ขอให้คะแนนไว้ที่ เป็นหนังผีอีกหนึ่งเรื่องที่ love มากๆในปีนี้นะคะ ขอให้ไปเลยค่ะ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ค่ะ กลัวจนเหนื่อยค่ะ แถมหายใจไม่ทั่วท้อง หลอนเสียงกระดูกหักจนขนตั้ง ใครขวัญอ่อน แนะนำว่าอย่าไปดูค่ะ จะหาว่าไม่เตือน สำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูคลิปเรา ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งในทาง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ แล้วไว้ว่างๆจะมารีวิวกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ